กลุ่มเป้าหมายอย่างไรนะคะแล้วก็เหมือนที่อาจารย์ก็ เบญจวรรณ เพ็งหนูค่ะจากสมาคมรักทะเลไทย ทีนี้เนี่ยตำบลเกาะหมากอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยก็ถือว่าพี่น้องชาวประมงเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย มีสองร้อยยี่สิบเอ็ดครัวเรือนนะคะ ประชากรก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คนเพราะฉะนั้นเนี่ย สองร้อยห้าครัวเรือนเนี่ยเป็นอาชีพประมงล้วนๆแล้วก็ ทำสวนยางไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าวิถีชีวิตโดยดั้งเดิมเป็นชาวประมงเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะทำให้อาชีพประมงยั่งยืนเนี่ยบนวิถีของเขาเนี่ยก็คิดว่าคำตอบของเขาคือความสุขช่องฟืนคืออาชีพประมงยั่งยืนนั่นคือเป็นคำนิยามที่พี่น้องก็พูดตลอดและในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าถ้าหลายท่านเนี่ยได้ฟังในเวทีเสวนาเมื่อเช้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางพี่แดงเองเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ย ไปร่วมเป็นกรรมาธิการในการพิจารณาร่างกฎหมายการบริหารจัดการทรัพยากรชายฝั่งซึ่งหมดวาระไปแล้วเมื่อวานซืนนะคะก็ถือว่า เป็นตัวแทนของพื้นที่ที่ได้นำประเด็นจากปัญหาในพื้นที่เรื่องของประมงเนี่ยนำไปสู่การขับเคลื่อนเชิงนโยบายในเรื่องของการร่วมร่างกฎหมายการบริหารจัดการทรัพยากรชายฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า พัฒนาการที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของทำไม ต้องมาสู่กระบวนการมีส่วนร่วมในการออกแบบในการดูแลทรัพยากรของช่องฟืน ต้องได้ฟังเนี่ยทะเลคือหม้อข้าวหม้อแกงของพี่น้องชาวประมงรอบทะเลสาบในจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า จากเคสตรงนี้เนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของการตั้งเป้าหลักว่าทำอย่างไรอาชีพต้องประมงต้องอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากปัญหาวิกฤตของทะเลสาบที่เรื่องของการระบบไหลเวียนของน้ำที่มันเปลี่ยนภูมินิเวศเปลี่ยนเนี่ยแต่พี่น้องช่องฟืนไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ยังคิดว่าทะเลเนี่ยคือยังต้องสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้วิธีการเรื่องของการรวมกลุ่ม กระบวนการกลุ่มเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการทำงาน คนเนี่ยค่ะ ก็ไปดูงานกลุ่มออมทรัพย์ที่คีรีวงศ์ในปีสามสี่ ซึ่งซึ่งรายละเอียดซึ่งคงไม่ต้องเล่านะคะว่าเมื่อเช้าได้ฟังไปแล้วจากปีสามสี่เนี่ย ก็มารวมกลุ่มเป็นกลุ่มออมทรัพย์สวัสดิการบ้านช่องฟืน พอรวมกลุ่มเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มีการทำกิจกรรมเรื่องเขตไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ว่าถ้างั้นเนี่ยออมทรัพย์เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะที่จะรวมคนให้มาพูดคุยเรื่องการฟื้นฟูทะเล ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเวทีการประชุมเพียงอย่างเดียว แต่ว่าใครเป็นสมาชิกมาฝากนี่ก็คุยไปเรื่อย คุยกันทุกคนนะคะ ก็คุยกันรวมกลุ่มกันหลายๆพื้นที่มาตั้งเป็นชมรมประมงปากพะยูนนะคะ จากชมรมปากพะยูนปีสามหกเนี่ยเราก็ทำเขตกันมาอีก พอปีสามแปดปุ๊บเนี่ย ก็ จนถึงตอนนี้เนี่ย เขตที่มีชีวิตชีวา ไม่เหลือแม้แต่เพียงเขตเดียว เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าเขตที่ประกาศโดยกระทรวงเกษตร ห้ามทำการประมงทุกชนิด มันไม่ได้ตอบโจทย์ความสุข ความสุขคือการมีส่วนร่วม นะคะ ชุมชนเนี่ยไม่ได้มีการช่วยเหลือในการดูแลสอดส่องดูแล มันก็มีแต่เสาเขต ป้ายเขต หลักเขต เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องช่องฟืนก็เลยคิดว่าออมทรัพย์นี่แหละค่ะ สิ้นปีประชุมหนึ่งครั้ง สามเดือนประชุมหนึ่งครั้ง หกเดือนประชุมหนึ่งครั้งเนี่ยเรามาคุยเรื่องนี้กันให้ชัดเจน เพราะว่า เราเนี่ยมีกองทุนจากการปันผลออมทรัพย์ ส่วนหนึ่งเรื่องกองทุนฟื้นฟูทะเล เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ในกองทุนพัฒนากลุ่ม แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราบอกว่าทำอย่างไรให้พี่น้องสมาชิกในช่องฟืนเนี่ยเกือบทุกครัวเรือนที่เป็นสมาชิก ได้ เป็นเจ้าของและก็มีส่วนร่วมในการรักษาดูแลเขตหน้าบ้าน ก็เอาเงินจากปันผลนั่นแหละค่ะ กองทุน ฟื้นฟูทะเลณตอนนี้เนี่ยไปใช้ในการดูแลรักษาเขตอนุรักษ์นะคะ เอาไปปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบ้าง เอาไปตรวจตราดูแลเขตโดยประมงอาสาบ้าง หรือว่าเอาไปสมทบค่าน้ำมันเวลาพี่น้องเดินทางไปประชุมข้างนอกบ้าง การมีส่วนร่วม นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ปีสี่แปด เราได้มีการประชุม แล้วก็ทดลองทำเขตชั้นหนึ่ง เหมือนที่พี่แดงคุยเมื่อเช้าว่า เขตปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ แต่ยังมีปัญหาอีก ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ น่าจะมีสองเขตไหม ปีสี่เก้าก็มาคุยกันอีก เป็นเขตชั้นที่สอง เขตห้ามล้อมกระทุ้งน้ำ โดยมีกฎกติกาซึ่งแตกต่างกันไม่เยอะค่ะ แค่ว่า ทำอย่างไรให้พี่น้องเนี่ยได้เข้าใจ แล้วก็มีการดูแลกันได้ทั่วถึงนะคะ โดยทั้งหมดที่ได้ที่ที่ได้นำเสนอเมื่อกี้เนี่ย ผ่านกระบวนการพูดคุยทุกครั้ง อย่างเช่นว่าหนึ่งเนี่ย ห้ามใช้ตาอวนต่ำกว่าห้าเซนในการจับปลา นะคะ สองเนี่ย ห้ามถีบรูปลามิหลัง ปลามิหลังคือปลาดุกทะเลนะคะ สามเนี่ยห้ามวางห้ามวางใส่กุ้งในช่วงที่เราปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยกุ้งนะคะ แต่ว่ายกเว้นในช่วงกุ้งหัวมันช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา เพราะว่าเป็นกุ้งประจำถิ่นนะคะ แล้วก็ ห้าม ช็อตปลานี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ ห้ามใช้ยาเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเห็นว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องยกเว้นในช่วงบางฤดูกาล เรื่องบางเรื่องเนี่ย ต้องใช้กฎหมายที่เป็นแม่บทบังคับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยออกประกาศจากการพูดคุยของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีกฎกติกาบอกว่า ถ้ามีการทำประมงไปจับปลาในเขตเนี่ยครั้งที่หนึ่งจะเป็นการตักเตือนค่ะ ครั้งที่สองเนี่ย ริบเครื่องมือ ถ้าครั้งที่สามเนี่ย ต้องปรับแล้วค่ะ แล้วเอาเครื่องมือนั้นมาประมูลด้วย แล้วมีคนถูกประมูลมา สามสี่เจ้าเลยด้วยนะคะ แล้วเงินนี้ไปไหนคะพี่น้องทราบไหมคะ เงินนี้เอามาเข้ากองทุนฟื้นฟูทะเลของกลุ่มในหมู่บ้าน นะคะ กลุ่มกิจกรรมในชุมชน ซึ่งมีอยู่ เจ็ดแปด กลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการบ้านช่องฟืนที่เป็นกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มน้ำยางนะคะ กลุ่มที่สามเนี่ย กลุ่มประมงอาสาซึ่งมาแรกเริ่มเดิมทีมาพร้อมๆกันกับกับกลุ่มออมทรัพย์นะคะ แล้วก็กลุ่มผู้หญิง พัฒนาบ้านช่องฟืนเนี่ยเพิ่ง สองสาม ปีนะคะ แล้วก็กลุ่มแพรชุมชน แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของกลุ่มเยาวชนรักทะเลสาบที่ทำร่วมกันทั้งอำเภอในนามของกลุ่มเยาวชนต้นกล้าอำเภอปากพะยูนทำตรงนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ทำให้เห็นว่า พัฒนาการที่ผ่านมาเนี่ยมันสามารถที่จะตกลงกันได้ในชุมชน ทั้งข้อยกเว้นที่รับกันได้ การช่วยกันดูแลรักษาเนี่ยมันผ่านกลไกการพูดคุยโดยผ่านกระบวนการกลุ่มกิจกรรมที่มีความต่อเนื่องและก็หลากหลาย ความหลากหลายตรงนั้นเนี่ยใช้ฐานวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยเป็นฐานหลักในการทำงานร่วมกันนะคะ ที่วัดไหนนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ย กุ้งปลาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้จากการที่ว่า เรามีรายได้ต่อวันจากการออกทะเลเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทต่อวัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้ห้าสิบบาท ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน ถ้าพี่น้องบ้านเราบอกว่าไม่ลดค่าน้ำมัน แต่ว่าที่ออกไปนี่คือไม่รู้จะทำไร นะคะเขาพูดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าพูดต่อเนี่ยจะมีคนนั่งน้ำตาไหลนะคะ ไม่อยากพูดนะพี่กบนะ เดี๋ยวพี่กบจะร้องในเวทีนะคะ พี่กบบอกว่าทำให้พี่กบกับสามีเนี่ยได้หอมแก้มกันทุกวัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย พี่พัดแฟนพี่กบเนี่ยต้องออกทะเลไปนอนในทะเล พี่กบต้องอยู่บ้าน ตอนนี้เนี่ยออกทะเลไปด้วยกันกลับมาด้วยกัน มันสร้างความสุข ให้กับชุมชนค่ะ อันนี้แบบว่าพูดแล้วคือจิ้มเห็นพัฒนาการแล้วแบบยิ้มยิ้มไปด้วยนะคะ อันนี้คือพูดด้วยอย่างเต็มปากว่านี่คือความสุขของคนช่องฟืนนะคะ ที่ความสุขอบอุ่นขึ้น ที่แถมมีหนำซ้ำเนี่ย ตอนนี้ชาวประมงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วอาชีพใหม่ในช่องฟืนตอนนี้เนี่ยมีอาชีพต่อเรือเพิ่มมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปซื้อหาเรือทะเลน้อย อาจารย์คะกี่นาทีแล้วคะ ท้ายก็คือว่าตอนนี้ค่ะมีพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลาเพิ่มขึ้นหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาตุ่ม ปลาพรมนะคะ แล้วก็ปลาอะไรนะพี่แดงปลาละปัง นะคะ ปลาล่าปัง ค่ะ ตอนนี้หากินได้ที่ช่องฟืนค่ะ แล้วก็ มันมีเรื่องของงานนโยบายเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขออนุญาตสรุปสุดท้ายก็คือว่า จากผลพวงที่พี่น้องเนี่ยได้ร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ตั้งเป้าชัดโดยเรื่องของการเชื่อมโยงในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่มีตัวแทนของเราเข้าไปหนึ่งในผู้หญิง สามสิบห้า คนของคณะกรรมาธิการของกฎหมายบริหารทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ที่ประชุมสภาที่กรุงเทพนะคะ มีผู้หญิงคนเดียวค่ะ แล้วก็จิ้มเนี่ยจะไปจะไปร่วมด้วยในบางครั้งนะคะ ซึ่งเห็นว่าบทบาทตรงนี้เนี่ยมันมาจากฐานประสบการณ์ของชุมชนนะคะ อันที่สองเนี่ยตอนนี้ค่ะ จากเคสของช่องฟืนเนี่ยเอาปฏิบัติการจากชุมชนเนี่ยนำไปสู่เรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของข้อบัญญัติท้องถิ่น ตำบลเกาะหมากในพื้นที่ทะเลสาบ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการตั้งคณะจัดทำร่างข้อบัญญัติท้องถิ่น ซึ่งขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ ซึ่งก็เลยมองว่ามันเห็นปฏิบัติการจากชุมชนในเรื่องของวิถีชีวิตที่เขาเริ่มดีขึ้นนะคะ ทรัพยากรดีขึ้น รายได้ดีขึ้น ความสุขของคนช่องฟืนเนี่ยกลับมา ในขณะที่ว่างานตรงนี้เนี่ยมันไปผลักเชื่อมโยงนโยบายตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับนโยบายประเทศนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย เราได้มีการที่จะขยายผลในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ก็คือ พื้นที่ของคูขุดหมู่สี่หมู่ห้า ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่กำลังอยู่ในขั้นตอนของเรื่องของการจัดทำรูปธรรมที่ให้มันเข้มข้นมากขึ้น ซึ่งที่ช่องคูขุดเนี่ย มีทีมในนามของสมาคมชาวประมง อำเภอสทิงพระ มีแพชุมชนนะคะ แล้วก็ทำร่วมกับอบต.คูขุดด้วยนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าตอนนี้ค่ะ ผลผลิตจากช่องฟืนที่พูดถึงเรื่องของทรัพยากรเราสามารถหาเองได้ เรามีแพทดลองทำเศรษฐกิจของตัวเอง ที่ต้องการที่จะให้ผู้บริโภคได้กินได้ซื้อในราคาอย่างเป็นธรรมและก็อาหารปลอดภัยเนี่ยตอนนี้กำลังทำเรื่องของแปรรูปแล้วก็ ต่อกับกรีนเน็ตค่ะ ขายไปยัง พี่น้องทั้งในกรุงเทพแล้วก็ตามภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กุ้งก้ามกรามออร์แกนิกทั้งแปรรูปทั้งสดนะคะกุ้งแห้งออร์แกนิกแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งหมดนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของ Blue Brand ของพี่น้องชาวประมงของภาคใต้นะคะก็เลยขออนุญาตสรุปตอนนี้ว่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นยังไม่ได้มีจุดจบค่ะ เรามีการทำต่อในเรื่องของการยกระดับต่อยอดแล้วก็ขยายผลในพื้นที่ใกล้เคียงและก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจากประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยก็กำลังปรึกษาอาจารย์ว่านี่คือกรณีศึกษาที่มาจากปฏิบัติการของชุมชน จะ
ใช้เวลาเนี่ย จากปีสามสามนะมาปีสามแปดนะคะแล้วก็มาปี ปีห้าปีสี่แปดอ่ะทั้งหมดเนี่ยยี่สิบปีแล้วก่อตัวจริงๆคือห้าสาม พอห้าสามบัตรเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นห้าหก สามปีที่ใช้เป็น by product by product ก็คือผลของการ ก่อรูปของสิทธิชุมชนเนี่ย มันต้อง มันต้อง ต้องเสียสละในเรื่องของผลประโยชน์มากมายกว่าจะได้ตรงนี้มาอันนี้คือเรื่องของการตื่นรู้ซึ่ง รัฐเนี่ยไม่ได้เข้าใจ คำว่ารัฐเนี่ยรวมถึงกฎหมายด้วยนะ ไม่ได้เข้าใจกระบวนการตรงนี้เลยจนกระทั่งถึงอาจารย์มาได้ข้อสรุปตรงเมื่อกี้นี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งธงกันใหม่ สิทธิชุมชนเนี่ยเกิดก่อนกฎหมาย อ่ะสิทธิชุมชนเกิดก่อนกฎหมายแล้วคำว่าสิทธิชุมชนเนี่ยโดยเดิมเนี่ยไม่มีคำนี้เกิดขึ้นจนกระทั่งมันถึงปีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบถึงจะมีคำว่าสิทธิชุมชนมันความเป็นเจ้าของสิทธิชุมชนไม่ใช่กฎหมาย เป็นตัวชุมชนอันนี้คืออาจารย์ไม่ได้มาก่อม็อบแต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัวกระบวนการกลายเป็นสิทธิชุมชนโดยชุมชน อันนี้คือเรื่องจริงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ ไม่ได้อธิบายแบบนี้ให้อาจารย์ฟังคนที่เป็นอย่างอาจารย์เนี่ยจะไม่เข้าใจแล้วถ้าเกิดสมมติอาจารย์ไม่ได้มาอยู่ตั้งแต่กันยาสี่แปด แล้วก็ลงพื้นที่ทุกวันเนี่ยนะก็คือไม่ได้ลงไปเรื่องงานอย่างเดียวลงไปหาของกินด้วยเนี่ยนะคะก็จะไปถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็ไม่เข้าใจแบบนี้อันนี้คือเรื่องจริงอาจารย์ไม่ได้เข้าใจจนกระทั่ง